สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแพ็คไม้ให้ลูกค้ากันนะคะ ออเดอร์ของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ สองต้นค่ะ สองต้นเราก็ทำให้นะคะ ซื้อเถอะค่ะ ต้นสองต้นเราก็แพ็คให้จ้ะ อย่างวันนี้นะคะ เราก็จะได้ ต้นอันนี้คืออะไรอะ ขนแมว ขนแมว เดียนก็ลืม ขนแมวนะคะ ลูกค้าเลือกไว้เมื่อกี้ อันนี้ต้นแรกนะคะ ต้นต่อไปคือแอสโตค่ะ แอสโตค่ะ ราคาอย่าไปพูดถึงนะคะ ที่นี่ขายถูกมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแพ็คของทางร้านเอานะคะ แพ็คยังไงให้ส่งถึงมือและปลอดภัย อันนี้คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะค่ะ อย่างแรกเลยที่สำคัญก็สกอตเทปนะคะ แล้วก็เทปซีล แล้วก็หนังยาง แล้วก็กระดาษห่อนะคะ อันนี้หนังยางค่ะ เมื่อกี้พูดเกินไปค่ะ อย่าถือสาแม่ค้าเลยนะคะ แล้วก็อะไรต่อดี อ๋อ ทิชชู่ค่ะ ลืม ลืม ทิชชู่นี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อย่าไปเอาไอ้ที่ใช้แล้วมานะคะ เอาอันใหม่ๆนะคะ ใช้แล้วมันไม่ดีนะคะ และเราก็เริ่มแพ็คเลยจ้ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เตรียมกระดาษรองก่อนนะ กระดาษรองเนี่ยเราจะเอาไว้รองก้น เพื่ออะไร ก็เพื่อไม่ให้ดินหล่นไงก็ อ๋อ อ๋อ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ พอดี เอ่อ อารมณ์แปรปรวนค่ะ แล้วเราก็ แต่เราก็ดันไปหยิบทิชชู่ซะก่อน โอ้ย แม่ขา อ่ะ มาใหม่นะคะ อันนี้กระดาษรองก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอากระดาษรองเนี่ยมาทำการรองก้นก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไอ้เจ้า เจ้าอะไรนะ ขนแมว ขนแมว อ่า ดินร่วงออกมานะคะ ดินร่วงออกมาเนี่ย เดี๋ยวจะลูกค้าเนี่ยจะโวยวายนะคะ จะเสียความรู้สึก โอ๊ย เดียนรับไม่ได้ค่ะ มีดินร่วงออกมาสองเม็ด อะไรอย่างงี้นะคะ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปนะคะ อ่ะ แค่นี้ดินก็ไม่ร่วงแล้ว โอ๊ย แค่นี้ทำไมง่ายจังวะ อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็ไปดึงทิชชู่นะ อ่า ทิชชู่อันนี้ก็จะใช้เป็นทิชชู่แบบดึงนะ มันจะได้ง่ายๆนะคะ เดียนซื้อมาร้าน ร้านอะไรก็ได้ ไม่ต้องบอกหรอกเนาะ ต่อมาก็เดียนก็จะทำผิดขั้นตอนนิดนึงอ่ะ เดียนก็เลยเอาทิชชู่เนี่ยมา มันต้อง มัน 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 มันควรจะต้องอัดอัดไปก่อนอะ เพื่อแบบไม่ให้มัน อะไรเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย เพื่อไม่ให้ดินร่วงนะคะ อ่า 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 กับ อ่า หมุน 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 อ่ะ แล้วก็อัด อัดเข้าไป อัด อัด อ่า ใช้ฟอร์เซปนะคะ อัด อัดเข้าไปนะคะ อย่าใช้คำว่ายัดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าฉันเนี่ยหยาบคาย ฉันใช้คำว่าอัดอัดเข้าไปนะคะ อ่าอัดอัดเสร็จหรือยังคะเหนื่อยแล้วนะคะอ่าอัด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 เข้าไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ทิชชู่อีกหนึ่งแผ่นนะคะ เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ อันนี้คือปิดข้างบนนะเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อไม่ให้ดินร่วงอีกหนึ่งชั้นนะคะดิฉันกลัวมากๆเลยค่ะว่าลูกค้าจะวีดิฉันดิฉันกลัวกลัวค่ะเอาอีกแผ่นค่ะไม่ต้องไปไม่ต้องไปเสียดายนะคะ หรือว่าไม่ต้อง คือเอ่อเอาไปแล้วก็ลูกค้าเอาไปใช้ต่อได้นะคะอันนี้คือก็ใช้ต่อเลย แล้วก็เอาไปเช็ดอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะดิฉันไม่ห่วงค่ะทิชชู่อันนี้ แล้วเราก็ใช้ยางนะคะ รัดตรงนี้หน่อยนะคะ ตรงนี้ที่ใช้ยางรัดนะคะ ก็มีต้นเหตุสายต้นสายปลายเหตุก็คือว่า ถ้าฉันใช้สกอตเทปเยอะเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยวีนอีกนะคะ ว่าแบบทำไมมันแกะยากจังเลยนะคะ เราก็เลยใช้หนังยางนี่แหละค่ะ รัดเพื่อไม่ให้ลูกค้าเนี่ยบ่นดีนะคะ แล้วเราก็พอหลังจากที่เราใช้สายยางแล้วเราก็ลองเคาะๆเขย่าเขย่าโอ้ยไม่เห็น ไม่มีดินหยดเลยสักหกเลยสักนิดนึงเห็นไหมคะลูกค้าโอ้ยเดียนอะ ฝึกปรือมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะสำหรับการแพ็คอันนี้คือชัวร์มากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เอากระดาษลังหรือว่าลูกกระดาษลูกฟูกหรือกระดาษ ลังกระดาษอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องแบบฟิกมากก็ได้นะคะอันนี้เราก็เอามาห่อแบบนี้นะคะ ให้สูงนิดนึงนะคะ ทำไมถึงต้องสูงล่ะคะ เพราะว่าเพื่อกันตรงที่หัวนะคะ ตรงหัวของน้องๆเนี่ยไม่ให้ ทำไม่ให้แบบเวลาถ้าเกิดว่าเราเอาใส่ลังแล้วเนี่ยเกิดการกระทบกระแทกกระทั้งกระทืบนะคะ คนส่งแต่ละคนส่งก็อาจจะแบบว่า ไปถึงมือแต่ละคนเขาก็อาจจะไม่รับผิดชอบให้เรานะคะ ดังนั้นเราต้อง save ตัวเองค่ะ แล้วเราก็ติดสกอตเทปอีกหนึ่งที่นะคะ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยอ๋อยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จเราต้องต้องมีเยอะค่ะของอุปกรณ์เรามันเยอะมากเลยนะคะ เราจะใช้สติกเกอร์ของเรานะคะอันนี้ทำขึ้นมาเองเลยนะคะ เป็นแบบสติกเกอร์แคคตัสเพื่อทำทำไมเพื่อแบบให้เสียแบบอะไรที่มันเยอะมากขึ้นเนี่ย โอเคก็ไม่เป็นไรเพื่อลูกค้าที่เรารักนะคะ เราจะทำให้มันน่ารักที่สุดนะคะอันต่อมาเอสโตค่ะเอสโตก็เหมือนกันค่ะแต่เอสโตเนี่ย เออมันก็จะแพ็คง่ายกว่าเจ้าขนแมวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ไม่มีหนามนะคะ แล้วก็เราก็จะแพ็คโปรขึ้นนะคะอะดูนะคะ โปรไม่โปรนะคะ เราก็ใช้สกอตเทปได้เลยนะคะ ต้องให้เดียนอธิบายอีกไหมคะ ไม่ต้องแล้วเนาะเดียนก็เหนื่อยอะค่ะ เดียนว่าเดียนอธิบายดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีบางคนดราม่ากันมาอีกว่าเดียนนู่นนี่นั่นทำคลิปแต่ว่าไม่ยอมอธิบายอ๋ออาทิชชู่ปั่นปั่นปั่นแล้วก็อัดอัดอัดเข้าไปนะคะ แบบเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเป๊ะ เดียนเอาข้อความเดิมมาใช้ได้ไหมเนี่ยเดียนไม่ต้องพูดอยู่อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดียนสามารถพูดได้ก็พูดไปนะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ใช้ทิชชู่เหมือนเดิมเลยค่ะใช้ทิชชู่หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นใช้ไปเลยเราไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้ก็เอามา เหมือนเดิมค่ะเอามาห่อไว้ข้างด้านบนนะเอาแล้วทิชชู่หายไปไหน เอาเฮ้ยทิชชู่หายไปไหน เร็วๆ อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วเอาทิชชู่ห่อเข้าไปนะคะห่อไปเลยแล้วเราก็ใช้สกอตเทปแปะอีกหนึ่งทีเวลาแปะนะคะสังเกตนะคะพยายามอย่าให้โดนเจ้ากระถางเยอะนะคะทำไมถึงห้ามโดนกระถางรู้ไหม เทคนิคนิดๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าโดนกระถางเนี่ยก็จะทำให้คุณลูกค้าสุดที่รักของเดียนเนี่ยคือจะแกะยากนะคะพอไปโดนกระถางแล้วมันก็จะแกะยากนะคะอย่างที่เราใช้ยางเนี่ยหนังยางพอดึงหนังยางปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วเราก็ใช้หนังยางต่อด้วยนะคะอันนี้เลยนะคะอ่าอันนี้รู้สึกว่าเดียนว่าน่าจะไม่พอนะคะน่าจะต้องใช้ทิชชู่อีกสักหน่อยหนึ่งนะคะว่าแล้วพันเลยค่ะเป็นมัมมี่ก็ได้อะไรก็ได้ค่ะเป็นมัมมี่หรืออะไรนะที่แบบ สำหรับตัวเดียนเองเดียนว่า save ไม้ให้ลูกค้าแบบนี้พอลูกค้าได้แกะเราแกะง่ายแล้วพอเห็นความตั้งใจในการแพ็คอย่างนี้นะคะเดียนว่าเดียนชอบนะ สำหรับตัวเดียนเนี่ยเดียนเลยชอบแบบนี้เดียนก็เลยอยากจะทำให้ลูกค้าชอบแบบที่เดียนชอบบ้างนะคะก็อย่าถือสาหาความเลยนะคะในความเยอะของเดียนนะคะนี่เอาต่อไปนะคะเราก็ใช้ กระดาษมาห่อเหมือนเดิมเลยค่ะห่อไปเรื่อยๆห่อไปทุกวันออเดอร์สิบต้นยังดีนี่สองต้นเอออีฉันก็ เออ บอกไม่ถูกนะคะแต่ก็รับค่ะรับค่ะไม่มีปัญหาค่ะต้นเดียวเดียนก็ส่งให้ค่ะต้นกี่บาทเดียนก็ส่งให้ไม่คิดค่า เดียนไม่คิดค่าแพ็คด้วยนะแล้วก็เดียนนะเหมาเหมาเลยนะ ค่าจัดส่งเนี่ยเดียนก็เหมาให้นะแค่ยี่สิบห้าบาทกี่ต้นก็ยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะสำหรับซื้อปลีกของเดียนนะอาจจะเสร็จหรือยังเนี่ยเดียนเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้นะเดี๋ยวเดียนก็จะพาไปแพ็คลงลังนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราติดสติกเกอร์ฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งเป็นน้องแคคตัสของเรานะคะเพื่อให้เข้ากันกับผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้สติกเกอร์นี้เดียนไม่ได้ซื้อนะคะเดียนบอกก่อนเลยเดียนออกแบบเองทำเองนะจ๊ะใครจะมาลอกเลียนแบบเดียนเนี่ยก็ลอกได้นั่นแหละแต่ทำเองนะเดียนไม่ขายนะสติกเกอร์เนี่ยบอกเลยดูมันน่ารักมาก thank you thank you อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแพ็คลงลังกันนะว่ามันเป็นอย่างไร อ่านี่ก็ถ่ายรูปไม่ได้หยุดแล้วก็คือแบบมันเบลอมากนะจ๊ะ อ่าไปได้แล้วไปไปดูวิธีแพ็คลงลังได้แล้วเร็วๆโอเคตอนนี้เราก็มาแพ็คลงลังกันนะจ๊ะนี่ใช้ เอ่อลังรู้สึกว่าจะเป็น สอง เอ นะสำหรับแบบว่าเพื่อเพื่อให้เขาไม่ไม่ไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็มีพื้นที่เหลือสำหรับ ใส่สตาร์เกิลจีนะคะอันนี้ลูกค้าก็สั่งเพิ่มด้วยอู้ดีใจมากเลยเดียนดีใจสุดๆเลยที่แบบได้ต้นไม้สองต้นแล้วก็สตาร์เกิลจีอีกหนึ่งกระปุกแค่นี้เดียนก็อยู่ได้แล้วจ้า แล้วเราก็ใช้ทิชชู่นะคะอัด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 เข้าไป อ่า อัดจนเต็มลัง แล้วก็ลองเขย่าน้องดูนะ ถ้าเกิดน้องไม่กระดุกกระดิกแล้วแสดงว่าน้องตาย เอ้ย ไม่ใช่ แสดงว่าน้อง เอ่อ ปลอดภัยนะคะ อันนี้ไม่ใช่น้องตายนะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่ป้ายฮีโร่ฟาร์ม อุตา แล้วป้ายฮีโร่ฟาร์มเราน่ารักเก๋ไก๋ แล้วก็มีวิธีการดูแลให้ด้วย โอ้ย สุดยอด ใครจะซื้อก็ซื้อเลยจ้า สั่งเดียนมาได้เลยนะจ๊ะ โอเค ปิดลังแล้วเดียนไปก่อนนะ เดียนไม่ไหวแล้ว บายบาย มีอะไรถามมาในข้อความได้เลยนะจ๊ะ